สวัสดีสบายดีจ้า มาพบมาพ้อกับสยงพรสาวลาวใต้อีกแล้วเด้อจ้าเด้อ มาเอาแนวไปไว้ มาเอาในไปหว่าน มาเอาแนวขี้คร้านเอาไปไว้กะตื่นสวยจ้า มื้อนี้พรกะสิไปลุยตลาดคลองเตยกันจ้า เว้าแล้วกะไปจ้า ยาวไปเลย เนื่องจากมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์พี่น้อง รถก็บ่ค่อยติดปานใดจ้า เฮาก็นั่งแบบสบายใจนั่นนะ รถบ่ติดก็น่าสิไปฮอดเร็วอยู่ และแล้วเฮาก็ใกล้สิฮอดตลาดคลองเตยแล้วจ้า ฮอดแล้วเฮาก็ลงจากรถ แล้วก็ย่างเข้าไปอีกจักหน่อยจ้า ตลาดสดมันกะสิเปื้อนแน่เนาะ ของสดตลาดสดมันกะจั่งซี้แหละพี่น้อง ถ้าไผเคยย่างตลาดสดกะสิรู้ว่ามันเป็นจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ และแล้วเฮากะมาฮอดตลาดคลองเตยที่ขายกุ้ง ปู หอย หรือปลาหมึก ของสดๆ ทั้งนั้นเลยพี่น้อง มาฮอดหน้าตลาด พรก็ยืนงงแหน่จักหน่อยว่าสิไปซ้ายหรือไปขวานะ โอ้ย ตู้กุ้งมังกรเนาะ แม่นบ่พี่น้อง บ่แม่นบ่ มีหมึกเนาะ มีหมึก เฮาก็เบิ่งก่อน ยืนเบิ่ง ย่างเบิ่งก่อน เลาะไปเรื่อยๆ ก่อน เดี๋ยวเฮาก็กลับมาซื้อจ้า ก็สิมีหมึกตัวน้อยๆ ใหญ่ๆ แล้วแต่เฮามักเนาะ เฮาก็ย่างเบิ่งไปก่อนจ้า มีหอยหวานนำพี่น้อง พรต้องขอโทษเด้อจ้า ตอนที่พรซื้อพรอาจสิบ่ได้ถ่าย บ่ค่อยสะดวกถือกล้องนั่นนะพี่น้อง มาถ่ายอีกทีก็ตอนที่เฮาซื้อแล้ว แล้วเฮาก็สิกลับเนาะ และแล้วเฮาก็กลับจ้า ขึ้นรถกลับจ้า เฮาบ่ย่างจ้า ถ้าเฮาย่างเฮาก็คงสิบ่ได้กินค่ะ คืนนี้จ้า คงสิได้กินมื้ออื่นเช้าพู้นแหละจ้าพี่น้อง ขึ้นรถไปเลยจ้า เว้าแล้วก็ไปจ้า ผักหมี่สี่ซอง ของที่เฮาซื้อก็สิประมาณนี้จ้าพี่น้อง บ่ต้องซื้อหลาย กินบ่หมดจ้า ตู้เย็นก็บ่มีแช่นั่นนะ ซื้อส่ำสิกินนี่ก็บ่หมดแล้วล่ะ บ่หมดก็เป็นอันถิ่มจ้าพี่น้อง เฮาอยากกินปลานิล เฮาก็ซื้อปลานิลมานำ เฮาสิกินปลานิลแบบจุ่มนั่นนะ ผักก็สดๆ ทั้งนั้นเลยจ้า เห็ดเข็มทอกเข็มทองจ้า เตรียมใส่จาน จัดใส่จาน วางใส่โต๊ะจ้า หมูหมากาไก่บ่มีจ้า มีแต่หมู หมาก็บ่มีจ้า ปลาจ้า ผักจ้า หั่นแล้ว ซอยแล้วก็ประมาณนี้เนาะจ้าเนาะ เว้าแล้วก็สิไปกินแล้วเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย